That's a merry, merry Christmas. It's the most beautiful time of the year. Lights fill the streets, spreading so much cheer. I should be playing in the winter snow, but I'ma be under the mistletoe. I don't wanna miss out on the holiday.
วันนี้นะคะวันวันนี้นะคะวันที่สิบเอ็ดแล้วก็อยู่หน้า มอรัตนบัณฑิตหรือว่าอาแบกนั่นเองนะคะก็มา เออไหว้ศาลพ่อปู่นะคะก็เป็นที่ศักดิ์สิทธิ์ของที่นี่นะคะก็ตอนนี้กำลังจะเดินกลับหอไปนอนต่อ ค่ะก็ตอนนี้นะคะก็ พร้อมแล้วหน้าอย่างนี้เลย จะบอกว่าหน้าสดก็ไม่เชิงเพราะว่าบีบีก็ลง <laughs> ก็นี่ชุด รู้สึกว่าวันนี้แบบว่า อยากจะบอกว่า ขี้เกียจก็ได้มั้งก็คือแบบมัน อืดอืดเหนื่อยเหนื่อยแล้วแบบ ไม่รู้เหนื่อยอะไรก็คือ เมนมันยังไม่ไหลสักทีวันนี้วันที่สิบเอ็ดแล้วอะแล้วดูเหมือนแบบ จะกินเยอะแล้วมันเข้าใจอารมณ์ประมาณว่ากินเยอะแล้วมัน ขี้เกียจอะไรเงี้ยเออ ก็วันนี้นะคะมีเรียนสองวิชาแล้วก็ แค่นี้แต่ว่าวิชาละสามชั่วโมง เออ ก็เป็นคนไม่ได้ตั้งใจเรียนมากก็คือแบบว่าเรียนโอเคเรียนพอได้อะไรอย่างนี้ก็มีเพื่อนเก่งเพื่อนดี ก็สอนๆกันไปนะคะก็เรียนยากนิดหนึ่งก็ นั่นแหละก็ต้องเรียนเนาะเพราะว่า แต่เกรดก็ไม่ได้แย่อะไรแต่ว่าก็พยายามตั้งใจอ่านอะไรเงี้ยอืมแต่วันเนี้ยนี่เพื่อนขอเลทเราไม่ได้ขอเลทเองเพื่อนขอเลท ประมาณสิบยี่สิบนาทีนะคะก็นั่งรอเพราะว่าเราเสร็จแล้ว เราแว้นมาก็คืออาบน้ำแต่งตัวแต่งหน้านะประมาณใช้เวลาเต็มที่สิบห้าสิบนาทีเท่านั้นแหละเออเนี่ยหน้าก็ได้แค่เนี้ยสิบนาที ค่ะก็ตอนนี้นะคะเลิกเรียนแล้วประมาณเที่ยงเที่ยงเอ่อเที่ยง เที่ยงสิบห้านะคะก็ เออวันนี้แบบ เรียนไม่เยอะนะคะก็เพราะว่ามีประชุมคณะเออเรื่องการฝึกงานอย่างนี้ก็ คือจะมาเมาส์มอยเรื่องการฝึกงานก็ แก้วยังหาไม่ได้เลยฝึกงานอะไรเงี้ยที่มัน จะตรงกับเราเนาะเพราะว่าเอาจริงๆใจยังไม่รู้เลยว่าอยากทำงานอะไรนะคะก็ตอนนี้ก็ อยู่ห้องแล้วก็ไปรอเรียนตอนบ่ายก็เดี๋ยวค่อยดูอีกทีหาหาไปเรื่อยๆที่มันเหมาะกับเรานี่ สภาพนะคะเราก็ต้องนอนทั้งชุดแบบนี้ ก็จริงๆแล้วจะถ่ายเพื่อนด้วยแหละแต่ว่าคือยก กล้องออกมาไม่ได้แหละเพราะเรียนแล้วก็มีประชุมเนี่ยคนเยอะเขิน
ตอนนี้กำลังทำอะไรกันอยู่คะ
นั่งทำงานให้เธอไงคะ
นางก็มัวแต่สวงสวอกสแวกนะคะ
Walk ค่ะ walk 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 นี่นะคะ
เออ วอล์ก
เก่งภาษาอังกฤษ
ทำงานนะคะทำงานนะคะ
นางเก่งมากดู สวยด้วย เชอรี่ค่ะผมนี้ด้วย
โชว์แล้วโชว์
เนี่ย <laughs> เยอะ
ค่ะ ก็ตอนนี้อยู่กับใครคะ
อุ้ยหมา
บิวค่ะ เราจะออกไปกินข้าวกันใช่ไหม
จ้าต้มยำกุ้งค่ะ
นางเลี้ยง
เลี้ยงแค่ต้มยำนะจ๊ะข้าว ใส่เอง
จ้า นี่อะไร เค้กนะคะ แล้วนี่อะไร บนที่นอนนะคะ มันก็เป็นสิ่งไม่ดีใช่ไหม ก็ แต่ว่า คือจะพูดว่าอะไรตอนนี้แน่นมากนะคะ ก็ไปกินข้าวกับเพื่อนมานะคะ ก็ที่เห็นกันไป แล้วก็ ต่อด้วยนี่นะคะ ก็กินบนที่นอนเป็นสิ่งไม่ดี แต่ว่าไม่มีที่นั่งนะคะ ตอนนี้ก็ เต็มไปหมดด้วยของนะคะ ด้วยของนะคะ ก็เลยต้องนั่งกินบนนี้เนาะ ชูมเค้กช็อกโกแลต ก็ประจำเดือนจะมากินเยอะ โทษประจำเดือนตลอดนะ ตอนไหนที่กินเยอะ ไม่โทษปาก แล้วก็ไม่โทษท้องตัวเองเลย งำงำงำดึกดึกงำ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 ค่ะ ตอนนี้ก็ <coughs> เสียงแหบ ตอนนี้นะคะ ก็ อาบน้ำ
Hey guys, so before I hop
อาบน้ำเสร็จแล้ว ก็ประมาณสองทุ่มกว่าได้ แต่ว่าวันนี้ไม่ดูละครแต่อย่างใด เพราะว่าไม่ติดเรื่องสามีนั่นเอง ก็ไม่อินเท่าไหร่นะคะ ก็เลยไม่ได้ดู ก็มาดูคลิปย้อนหลังแทนที่ยังไม่ได้ดูนะ ตอนนี้ก็กำลังดู นี่อยู่ คนนี้ นิก กี้
Hey guys, so before I hop into this video, I wanted to let you know that this is actually a collab with Chelsea or Beautylicious Insider.
อันนี้เป็น เอ่อ ชื่ออะไรนะ
So you're gonna wanna check her out. She is absolutely adorable and I know you will love the video.
Morning Routine
All right, so the first thing I do when I get up in the morning is I make my bed,
ก็
and then I head to the bathroom, I pull my hair up,
คลิปที่แก้วทำเป็น
and I wash my face.
Morning กับ Night Routine ก็เคยทำไปแล้วเนาะ ก็นั่นแหละ ก็เหมือนเดิม นอนเล่นกิน นี่ น่ารักมาก แฟนหล่อด้วยเรื่องของเรื่อง ไม่ใช่แฟนเป็นสามีแล้ว
My Dermalogica Clear Start
นะคะ ก็นี่
Foaming Acne Cleanser. I really like this whole line. I've talked about it before.
ก็ดูชีวิตประจำวันเขานะ ส่วนมากก็จะดูพวกต่างประเทศอะไรอย่างนี้ เพราะว่าอยากฝึกภาษา ซึ่ง ก็กลายเป็นว่าได้ฝึกจริงๆ คือ เราฟังออกแต่เราพูดกลับไม่ได้นะคะ ส่วนใหญ่จะแบบฟังเรื่องพวกนี้ก็คือฟังออกเกี่ยวกับความสวยความงาม แต่เรื่องธุรกิจก็เรียนไปก็เออ เราก็ยังไม่ได้อะไรเยอะนะ แล้วก็ส่วนใหญ่ก็จะดู นี่เดี๋ยวจะให้ดูว่าดูใครบ้าง ก็จะมีพี่กุ้งคนไทยก็มีทุกคนเลยนะคะ พี่กุ้ง พี่ทราย พี่เอิร์ก เอ่อ ป้าพิมพ์นะคะ แล้วก็พี่โบ พี่ลิก เอ่อ เยอะเลยอะ น้องวอร์ม อะไรอย่างนี้ พี่มิว เอ่อ คุณสวยจัง พี่แนนนะคะ แล้วก็ดูเยอะเหมือนกันนะคะ เอ่อ แต่ว่า ที่ดูก็จะมีเยอะ แล้วก็พวกดูพวก Vlog อะไรอย่างเงี้ย ที่แก้วทำ แต่ว่าส่วนใหญ่ Vlog จะมีแต่สาวๆต่างประเทศ เช่น คนนี้ คนนี้ก็ดังมากเลย แล้วจริงๆอ่ะชอบเบส เบสที่สุดนะคะ เพราะว่านางและสดใสอะไรเงี้ย นางดัง มิเชล เออ นี่ โอ๊ย หล่น โอ๊ย ใครให้ปิดเนี่ย เออ ก็อาจจะมึนๆนิดหน่อย เพราะว่ามันอิ่ม นี่ เห็นแก้วไหม เห็นแก้วไหม ใหญ่เชียวหน้าเนี่ย อันนี้เป็น Vlogmas ของ คนนี้ชื่ออะไรนะ ก็คือชื่ออะไรนะ คนนี้ไม่รู้ชื่อ อันนี้เราก็นอนดู ดูเขาอะไรเงี้ย นอนดูเพราะว่าวันนี้ไม่มีละครดู แล้วก็วันนี้วันพุธมีคิมทัน แต่ว่าเราไม่ดูตอนนี้นะ เพราะว่าเนี่ยตอนนี้เล่นอยู่สองทุ่มถึงสามทุ่มนะ ที่เกาหลีกำลังออนอยู่ เราก็รอดูพรุ่งนี้ที่มันมีซับไทยแล้วนะคะ แต่ว่าตอนแรกๆอ่ะ ที่อะไรนะ ละครซีรีส์มันเล่นอ่ะ แก้วดูแบบออนไลน์แบบนี้เลยนะ แต่ว่าคือดูไปแล้วมันฟังไม่ออก มันไม่อิน คือแบบพอมาดูซับไทยอีกรอบหนึ่งแล้วมันไม่อิน ก็เลยรอพรุ่งนี้ทีเดียว ก็เว็บโคตรฮิต อืม ที่เขาเอามาออนเนาะ ก็เนี่ยแหละอาบน้ำแล้ว อาบตั้งแต่ทุ่มนึง ดูนางโชว์สีเล็บ เออ นะคะ ก็ดูดูดูไปเรื่อยๆ นอนดู ก็ถือว่าได้ฝึกภาษา ถามว่าดูมานานยัง ดูมานานแล้วตั้งแต่มหกได้ ไม่ใช่มหกปีหนึ่ง เออ มหกปีหนึ่งนั่นแหละ เออ แล้วก็อินเกต อิน ชื่ออะไรนะ อินแกรด อินเกต อินกาด อะไรสักอย่าง อินกาด อินเกต นี่ คือตอนนี้นางกำลังทำไอ้นี่อยู่นะ อะไรนะ ดี ไอ วาย December อ๋อ เดี๋ยวให้ดู เขาจะทำแบบ คลิปเขาจะสวย
I hope you guys are in the mood to make something, because for today's D I Y December video, I am going to show you how you can customize your mugs. So this one right here says I heart coffee on it, but you can write whatever you want.
ถามว่าฟังออกหมดไหม ก็ ฟังออกหมด เหมือนจะเก่ง
You can draw on these.
นะ
They're super, super easy to make.
แต่ว่ามัน เป็นแบบ
All you need is a Sharpie marker and a mug.
ศัพท์ง่ายๆไง แล้วก็ ชอบ
So it's a really great budget gift idea, but you can also make these for yourself.
สำเนียง อังกฤษอเมริกาเออ
But you do have to make sure that you follow the instructions very carefully, because these are easy to make, but they're also easy to mess up.
ก็อันเนี้ย อังกฤษอเมริกา นี่เออใช่ แล้วจะบอกว่าคนนี้ เป็นเป็น คล้ายๆ เป็นแม่เป็น
So there are some specific steps that you need to follow, but I'm gonna be showing you
ไทยนะก็แบบเก่ง มากเลยแต่ว่า เขาพูดภาษาไทยไม่ได้
how to create this.
ได้นิดหน่อย คือเคยฟังเขา เขาบอกว่าเขาฟังภาษาไทยได้ เออเนี่ย สมมุติว่าเราพูดอย่างเงี้ย เขาฟังได้ แต่เขาพูดไม่ได้ ก็นอนอย่างนี้ก็อาจจะเห็นเหนียง เออ เหนียงไม่ค่อยมีนะ ตอนฉีดเมโซ ก็มาเมาท์มอยกันตอนคืน เพราะว่าเดี๋ยวจะจบ Vlog เท่านี้แหละ อืม เออ อินเกรส อินแกด อะไรเงี้ย เป็นคนไทย ชื่ออินอะไรสักอย่าง เรียกไม่ถูก ชื่อเรียกยาก อืม อ่า อันเนี้ยเป็นสำเนียงอเมริกา อังกฤษอเมริกา แต่อันเนี้ย คนนี้ดังมากเลย น่าจะอังกฤษอังกฤษ I got a lot of things
Hello everyone! Today I'm gonna do
อ้าว ค้างเฉย เน็ตอืด
my November favourites. I don't know why that sounded so robotic. I'm gonna do my November favourites! Yay! Okay, so the first thing I wanna talk about is a perfume. Now, as you know, I'm quite selective with perfumes and I'm also kind of fussy.
I want to talk about
This one I have had in my collection for a long time and I rediscovered it the other day. It is the Molecule oh one perfume. One thing you will notice
อืม
is that it doesn't have a lid,
ก็จะฟังออกว่าอันไหนอะไรอย่างเงี้ย
which does
แต่คือทำไมพูดไม่ได้ไม่รู้ ก็คือเขาพูดมาแล้วเราตอบไม่ได้ มันจะเซ็งนิดนึงอ่ะ อืม ก็จะพูดสักเจ็ดนาทีให้คลิปมันยาวๆหน่อย คิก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  แล้วก็ดูพี่ลิกอะไรอย่างงี้ หญิงแย้ เออ ทุกคนต้องดูเนาะนางฮา แล้วก็มี Vlog ตัวเองเมื่อวานนี้ คืองงมาก เออ นี่เดี๋ยวให้ดู ไลฟ์สิบสาม ไลฟ์สิบสามก็แบบเออตื่นเต้นนะ เพราะว่าอะไรรู้ปะ เพราะว่าตอนทำคลิปเกี่ยวกับความสวยความงามคลิปแรกเนี่ย คือขึ้นยี่สิบเออ ตอนแรกอาจจะยังไม่มีคนรู้จักอะไรเงี้ย นี่ เมื่อวานไปเที่ยวกับหอมา นางบอกว่าอะไรรู้ปะ จะกินก็ถ่าย จะนู่นจะนี่ก็ถ่ายอะไรอย่างงี้ เฮ้ย ไม่ใช่ อันนี้ของเมื่อวานก่อน ของวันนี้ไปไหนแล้วก็ไม่ ของเมื่อวานนี้ไปไหนก็ไม่รู้ อันนู้นของเมื่อวานก่อนนะคะ ก็จะพูดยาวนิดนึง เพราะอยากพูด วันนี้เรียนทั้งวันไม่ได้พูด อะไรอย่างงี้ อะไรอย่างงี้นะจ๊ะ ต้องเข้าไปดู ของเมื่อวานคนดูยังไม่ถึงร้อย ตอนนี้คนตาม Vlog เจ็ดสิบสอง คนแล้ว ของเมื่อวานนี้ ถามว่าชอบไหมชอบนะ อืม ชอบทำ Vlog ชอบเมาส์ ชอบพูดคุย ก็อาจจะแบบเจอกันในอริยบท เขาเรียกอะไรนะ อิริยาบถที่โทรมๆหน้าสด อืม แต่คิ้ว เออ มีสาวๆถามหลายคนแล้วนะคะ ก็ไปหาดูได้ที่ช่อง Youtube นะ คิ้วเคยสอนไปแล้วก็กันแบบนั้นแหละ บ้านๆ ใช้มีดโกนกัน
วันที่สิบกันแล้วนะคะ ก็วันนี้ไม่ได้ถ่ายคลิปอะไรเลย เพราะว่าเอ้ย
นี่ของเมื่อวาน
ไม่ได้อัด vlog เลยเพราะว่า
ก็ได้ดูกันแล้วใช่ไหม
แย่คลิปเมื่อวานที่มันทำไม่ได้นะคะ
ว่า
ตอนนี้ก็เพิ่งอาบน้ำ
ทำอะไรไปบ้าง ไปเที่ยว เที่ยวอะไร เดอะมอลล์ ซึ่งนานๆทีไป เพราะปกติอยู่แต่หอ โอ้ย ยาวแล้ว คลิปแปดนาทีแล้วก็เนี่ย เดี๋ยวจะนอนดูเนี่ยแหละนะคะ ก็ ประมาณ โอ้ยันดึกอะ่ะ เออ ใช่ แล้วก็เล่นเน็ต เล่น Facebook ตอบแฟนเพจ เหมือนทุกวันนะคะ วันนี้ก็ จบ Vlog เพียงเท่านี้แล้วกัน เหมือนน่าจะเล็กเนาะ เออ เหมือนน่าจะเล็กกว่าแต่ก่อน แต่คือมันก็เต็มกล้องอะ ค่ะ ก็วันนี้ลาจบ Vlog เพียงเท่านี้นะคะ เจอกันใหม่วันพรุ่งนี้ วันนี้วันที่ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม อ่ะ งง ก็คือวันที่ สิบเอ็ด เดือน สิบสอง สองพันสิบสาม สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม นะคะ ก็เป็นวันดีหรือเปล่าไม่รู้ แต่กินอร่อยมาก กินเยอะมากนะคะ ก็ อืม แหม อยากจะพูดภาษาอังกฤษคำไทยคำแต่แบบ ห่วยมากอะ จริงๆ มองตรงเรียนมาสามปี พยายามแล้วได้แค่นี้ โอเค ก็วันนี้ถ้าใครเข้ามาดูฝันดีนะคะ ก็ คลิปเดียว สิบ นาที พูดไปได้ไงนะคะ ไปแล้ว บ๊ายบาย Good night ค่ะ